สวัสดีครับพบกับช่องเสือร้ายลาซานครับมื้อนี้กำลังสิพาขึ้นสันเขื่อนนะครับผม สันเขื่อนยังปุ้ยซื้อไหม
ขุนด่านปราการชล
ขันสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมตามมาเลยครับโอเคครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับโอ้ทางคดเคี้ยว เหลือเกินนะครับ
โอ้โหโอ้โหโคไปไหน
โค้งหลายอีหลีครับผม
เดี๋ยวไปหา
บรรยากาศงามแห้ง
โอ้ ยยังไม่ถึง เขียนถึง
บรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศข้างหน้ารถนะครับ มาสองคันนะครับผุนขั้นข้างหน้าไปแล้ว
โอ้ ยยังเลี้ยวอีก
โอเคครับผมติดตามเดี๋ยวตัดภาพไปตอนขึ้นไปทางเทิงเลยครับโอเควันนี้พาเที่ยวไหนเสี่ยหมู
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะ
วันนี้พานำเที่ยวหน่อยเร็ว ครับ มาเที่ยวครอบครัวนะครับ เลย วิวสวยนะครับวิวสวย ตามมาครับวันนี้จะพานั่งรถไปตีกบนะครับเอ้ยตีเอ้ยรถกอล์ฟนะครับรถกอล์ฟ ไป ลุยเลยนะครับ เช่าคันเท่าไหร่นาะ
ว่าวันจันทร์คนไม่เยอะคนก็เยอะเหมือนกัน
มาอย่างสิแล้วก็มาวุ่นวาย
วันนี้อยู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลเรา เราจะพาไป เช่ารถกอล์ฟก่อนกันนะครับคันเท่าไหร่มาดูกันเลย
พูน ทั้งเทิง
บรรยากาศโดยรอบๆนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี้มาครั้งที่สองนะครับเคยมาแล้วครั้งที่สองเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปเช่ารถกอล์ฟกัน
เสียงน้ำทั้งเทิง
ตามครับ มาเลยครับมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หกที่นั่งห้าร้อยนะครับเดี๋ยวพามาดู
เอาคันใหญ่ดิเนาะ
สี่ที่นั่งสองคันเนี่ยพอดีแปดคน
อ่า สามสี่ห้าหก ผู้ใหญ่หกผู้ใหญ่หกเด็กสามครับ
คันใหญ่ คันใหญ่นั่งได้ทุกคนไหม บ่เมิดมันบ่เมิดดอก หมดไหม
นี่ สองคันอย่างนี้
เด็ก ได้พี่
อ่ะคนละครัวเลยอ่ะ
ได้ไหมครับ บ่ได้อยู่ครับ
ได้ได้
พี่ถ้าพี่ไม่แน่นพี่ก็ไปได้ครับ เอาอันเดียวก็พอ
มาแล้วครับขึ้นรถกอล์ฟนะครับนู่น ไปไป
อันนี้ไปบอกอันนี้คันนี้ เอาละใครจะทับ
ไป
เนี่ยหมูสิครับเนาะ เขาเคยครับเนาะ
กัดอาแกนนั่งเขานั่งข้างพ่ออาแกน
ตามครับ นี่นะครับคนนำเที่ยวนะครับ
หนูจะไปไหนหนูนั่งตรงนี้หนูจะไปไหน
ทำไมต้องให้ขับตลอดเลยเนี่ย
นำเที่ยวนะครับนำเที่ยว
ไม่มีใครขับเป็น
ไปเลยครับไปเลย
กันครับกับครับเป็นอยู่เลย
ครับผม
ไปได้ตามแนวสันเขื่อน
ก็ไม่ให้ไป
ไปเลยไปทางไหนก็ไป
ก็ได้ไปออกไปไหนทางผลไป
บรรยากาศนะครับ
ไปได้
โดน
รถกอล์ฟห้ามผ่านไม่ไปไม่ได้
ตอนนี้อยู่บนรถกอล์ฟนะครับรถกอล์ฟ
อย่าเหยียบอย่าส้นเขาด้วย
นะครับชมเรื่อยๆครับผม
โอ้เขื่อนเลยกับเขื่อนนี่เองแค่สันยังไง
บรรยากาศ
พูนไปหดพูน
พาชมบรรยากาศนี่นี่นะ
แสดงว่ามันแรงเติบเนาะมันมีน้ำมีหยังไหม
คืออะไร
ก็เท่าใดได้นะปุ๋ยเนาะสันไงซื้อเนาะสันไงซื้อแต่
ก็น้ำ
เนาะ
บ่กว้าง
บ่ทันมีเนาะ
อืม กูก็นึกว่าน้ำเต็ม
นึก แมนนึกว่าแต่จะมีน้ำหลายนะครับ
โอ้น้ำบักยัง ว่าแต่น้ำเต็ม
บ่มันบ่ฝนบ่ตกมันแรง
แต่มันแรงเด้มันแรงเบิ่งมาน้ำน้ำผุดน้อยๆน้ำแห้งแห้งคอดแล้ว
นี่นะโอ้ เคยมาอยู่แต่บ่เคยขี่
พูดคนเขาอยู่พุ่นบ่ได้
นะครับบรรยากาศ
เรือข้างล่าง
เรือข้างล่าง
รอบๆนะครับ
เรือข้างล่างขี่เรือกับต้นโพด
เอาเอาคันนี้ลงไปข้างล่างเท่าไหร่นี่ <laughs>
มันหนักเมืองคือหนักกูดาวคือเอียงขันหนึ่ง
ติ๊บ อ่าทักทายกล้องหน่อยยายแรด
ใช่บอกอุ้ย
อืม
มีแต่เจ้าอะไรบ่มีประโยชน์
เปิดดังหยัง
พาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
อยากรู้ค่ะ ยังหยัง
คุณเขาให้เขาบ่
นี่แหละ
ไหนไปตามเพื่อนนี่แหละ
สิ่งนี้แหละ
มันฝนจะตกนะครับฝั่งโน้นนะครับ
บรรยากาศโทรศัพท์ใจ ทางขึ้นศาลเจ้าพ่อ
โคตรสูงเลยว่ะ
มาแท่งสูงๆนี่
เสียวอ่ะเสียว
ทางขึ้นศาลเจ้าพ่อคนใหม่
ฝั่งฝั่งซ้ายก็ภูเขานะครับฝั่งขวาก็ภูเขานะครับ
ฝนตก ไงฝนตกไหมนะ
มาแล้ว
ยืนได้ปะวะ
ทางไหนกูจะยกฝนตกไร
เป็นหยังหรอกนี่
อันนี้กันเรื่องเรือพัทยา
เรือหางยาวโอ้โหถ้าเรานั่งเรือหางยาวต้องเดินลงบันไดลงนั้นนะ
โอ้ยไปดาวตายใครใครมันกูละลายพอดีหอบคือ แมนอยู่
เดินลงบันไดลงไปเนี่ย
โอ้ย
เอาแขนยืนไหมลูกยืนตรงนี้จับตรงนี้กัน
วิวงามนี่
มาค่อยให้ยืนหนึ่งสองยึบนี่จับนี่ข้าง
ใช่เอาคันนี้
นี่ผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
บนนี่ นี่จับข้างนี้ได้
จอดจอด
นั่งตรงนี้ได้
ไหน
ไม่เหมือนเปิดในนั่นเลย
นี่นั่งตรงนี้
คนลี
อืมคันจะ
ไม่หลุดหรอก
โอ้ยวิวสวยงามเลยอ่ะ
มาพ่อถือให้
ไม่นาน
นั่งรถกบนะครับเอ้ยตีกอล์ฟนะครับ บรรยากาศ
มีหนัง
รอบๆนะครับ
ฟังฟังปีให้ได้งามจ้ะ บรรยากาศฝนตก สวยมากวิวโคตรสวยเลยอ่ะ
ตอนนี้ฝนปล่อยๆนะครับ
บันไดลงเรือนั่งเรือหางยาวก็ไม่อยากลงเลย
โอ้ยอยากอยากลงกับตายพอดีเลยเรื่องขนาดนี้
เจ้าอยากเจ้าก็เมื่อยเจ้าก็ทิ้งไปวะ
โอ้โหเกี่ยวแล้วไปเลยกูถามใครหรอก แต่ซุ่มเฮา คือสิว่าถามไปกู
แก
กูไปไหนนอนไปรับแน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวดู
มันบ้านเราเป็นตัวโต
กล้องหน้านะครับดูกล้องหน้ามากนะครับสูงมาก
สูง ตัวเนี่ยคนตัวเนี่ย
มันใส่มุกทางไว้
สูงครับสูงสูง
ว่าเบาอย่างลอยลาน
โอ้เป็นพันล้านนะ หมื่นล้านเป็นล้านอยู่หรือเปล่า ล้านล้าน
ลาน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 
ฝั่งนี้ฝั่ง น้ำนะครับ
นี่นะนี่เขาจอดเรือเห็นการท้าย เราไม่จอดกันท้ายลงไปแล้วเดี๋ยวนี้
ได้เลยเข้ามา
กลับมาถ่ายก็ได้
นี่ไม่สนจะพาวนกลับมา
อุ้ยฝนตกอาเจน
บรรยากาศอยู่บนสันเขื่อนนะครับ
แต่ไม่ต้องรู้ด้วย
เอออะไรพูดอะไร
สันเขื่อน
จอด
ขุนด่านปราการครับ
มันหลังประการ
เออนี่ตรงนี้จอดได้เนี่ย
ลากลับก่อน ไปมัน
คนจะมาหาเรา
มาบ่หอดดอกฝน
ฝนมันตกเป็นยอมฝนตกเป็นยอมนั่น
นั่นก้อนเมฆหันเขาลงคือนั่นก้อนเมฆหันเขาลงคือนั่นมันมีก้อน
โอเคครับผม
เห็นไหมฝน
ตอนนี้นั่งรถเที่ยวนะครับ
อันนั้นมันเป็นอิหยังว่าปักมุดน้อยๆเห็นไหมข้างไทย
เห็นไหมฝนตก
ที่โบกนั่นเรือเล็กๆอ่ะ ออกมาอะไรบอกเรืออะไรหน่อยเถอะ เขาเรียกเขาเรียก
ปลาบ่อนดิ
เขาเรียกหน่อยนางกินดาวกระจวงเลยปลาบอนปลาบอนเป็นที่ปักอันนี้
ปลาดิ ตัวขนาดไหน
อันนี้หรือเปล่ามองเขาปัก
นี่ไง
เขาตกท้ายมันดี
จอด
จ้ะ
มีหม่องจอดจอดให้เบิ่งเลย
ในหลวงเฮ็ดตัวนี้อยู่นี่เขื่อนนี้ในหลวงงบในหลวง
เออ
นี่ครับ
งบล่อเก่าเฮ็ดเลย
โอ้เขาว่าเพื่อนแตกเพื่อนแตกก็เอาเนาะรวมหมดเนาะ
ฝนตกนะครับ ฝั่งนู้นฝนตกแล้วครับฝั่งนู้นฝนตก
อืม
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจอดถ่ายวิวรอบๆให้ชมนะครับผมติดตามครับ
อืม ตัวนี้อยู่เทิง เพื่อนอยู่เทิงบอกว่าเพื่อนแตกเพื่อนแตกน้ำพูดไปแล้วว่าน้ำ
อยู่บนสันเขื่อนนะครับ
แตกตายเลยว่ะทางใต้บ่เหลือเลย ไกล
ของเราเก่า ที่เรา
มันไม่มีน้ำพอจะท่วมหรอกนี่ตั้งสูง น้ำที่มาจากไหน
หน้าฝนฝนตกอันนี้นี่มัน
ครับผมติดตามครับ
หลายแกงเพื่อน
แซงแซง
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
แซงแซงแซง
นู่นฝนตก
แซงแซงแซง
ฝั่งนู้นฝนตกแล้วครับ
แซงแซงไหนไหนไหนรถอะไร
ลงเม็ดแล้ว
รถอะไรสีส้ม
ดูกระพา หกคน ค่าค่ารถนะครับหกคน หกคนขึ้นไปห้าร้อยครับ สามคนสามร้อยห้าสิบครับผม ราคารถกอล์ฟนะครับราคารถนำเที่ยวนะครับ
ไหนต้องถ่ายรูป
น่าจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ
นี่เลี้ยวนี่ก็ได้โอ้เลี้ยวนี่ไทยลูก
ไปโลดไปสุดพุ่น
อาจจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ไหนนี่เนาะ นี่มาถ่ายที่ว่า
บรรยากาศบนสันเขื่อนนะครับ
ก็หนูให้
เขื่อนขุนด่านปราการชล
ไอ้มันก็ตายดอกเงินแกงซ้อนซ้อนนั่น
ดูสันเขื่อนฝั่งนู้นนะครับ
นั่นอยู่ธรรมชาตินั่น
โอ้มันจะออกมามู
อากาศบริสุทธิ์เลยนี่อากาศบริสุทธิ์สูงเข้าไป
เราเรียนยาว
หนาวทำไม สลองไม่ต้องไปหนาว
ฝนตกแล้วครับปล่อยๆแล้วฝน
ตรงนู้นอยู่มีศาลาอยู่
เดี๋ยวกลับรถก่อนครับ
ตรงนี้ไม่รู้ผมกดมาผมไม่
เดี๋ยว
ตรงจุดนู้น
ขากลับเราจะถ่ายให้บรรยากาศรอบๆให้ชมนะครับผม
มีศาลา
มาจะเป็น ตัวเขา มา
นู่น
มีศาลาด้วยถ่ายรูปศาลามัน
ตามครับ บรรยากาศดีนะครับบนสันเขื่อนนะครับ
ลงว่ะมึงหัวลง ออกการเดินดีๆลูก
นะครับบรรยากาศ
หาในการเลยรอหลาย
จอดถ่ายรูปสักครู่นะครับ มาดิท้ายให้เอาโทรศัพท์มา
ไม่โตยุ
ถอยมา
บรรยากาศดีครับ
ขับสามขับฝาฝนสิกับไปแห้งล่ะ
ท่านผู้ชม มามาสิภาพเบิ่งหมอก
เย้สิฟ้าไม่ใช่แย่แรดดิ
บอกว่าขับว่าขับสาเปียกกับไปแห้งฟ้ามันหอดว่ะ
ตอนแรกคนนั้นมึงเขามาเหี่ยงคนนะมาพามาเที่ยวเปียกผักคน ว่าพามาเที่ยวแต่เฮ้
ติ๊บ
บดนอนถ่ายอยู่รถ
ติ๊บ
ยายแกที่นอน
เออติ๊บ
มันมันมันนอนไอมันนอนในเตี้ยน่ะ
ติ๊บมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อย
เที่ยวเที่ยว
เออนี่ลมเย็นดี
เลยพูดเห็นว่าเขาใส่หม้องไง
พามาเที่ยวเที่ยวคักๆ
นี่เย็นสบาย
เย็น
หนาวหรอก
เปียกดอกฝนตกฝนตกยังว่า
สบายนะ โอ้ย
น้ำพิง
มันกับกอดฉีดฝานก็คือมันแห้งก็ยังว่า
<laughs>
นี่ไงจับเมฆได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจับเมฆแล้วเนี่ย
บรรยากาศให้ธรรมธรรมชาติสุดๆอืมเบิ่งหมอก
น้ำพิงเราคุยเนาะ
ธรรมชาติลงโทษ
ดีให้
นี่มันกับลิ้นซ้ำนี่แล้วก็อายหมอกมันออก
น้ำหมอกไง
ขากลับฝนตกครับขากลับฝนตก
หมอกให้
เลาะสันเขื่อนครับ
เรา
น่าจะประมาณสองโลถึงสามโลได้นะ
มองไม่เห็นมันมีหมอกไงลูก
น่าจะสองโลถึงสามโลนะ
ใช่
เออเปียกเลยเนี่ย
เออ มันมีหมอกไงครับ เปียก
เที่ยวครอบครัวครับอยู่นครนายกค้รับ
โอ ตรงนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
บรรยากาศด้วย
มาน้ำพิง
เปียกหมดเลย
เย็นสบายหายกังวล
ติดตามครับ ขากลับฝนตกนะครับ มาชมฝนตกนะครับ
นี่จะ เอา ป่ามาออกเลย
อ่านี่กาแฟว่าจะเทปะโอ้สิอานะเดี๋ยวว่าแล้ว เดี๋ยวมาทางนี้อ่าพร้อมหัว
ขากลับฝนตกนะครับ
มองไม่เห็นทางเลยแกน มองไม่เห็นเลย
ให้ดูบรรยากาศแผนดูพยากาศรอบๆนะครับผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
อะไรเนี่ยหมอกกันหน่อยผมเข้าไปไหมหมอก
โอ้โทรศัพท์เปียกหมดแล้ว
อยากไปภูทับเบิก
ต้องรับไปเมื่อไหร่เนาะเขาจะคุมวิทย์รับไปไหม
เขาน่าจะเอ็มอยู่นั่นเยอะนะ
พี่หมีพึ่งเกาะหลัง
ได้กับเปียก
อ้าวขอเสียงคนเปียกฝนหน่อย
กูลง
<laughs>
นก
กู
นก นกหากินเยอะแยะเลย
มันเต็มเลย
เปียกหมดแล้วครับพี่น้องเอ
โอ้ยเปียกค้วามดัก
ย เอา จะบอกแม่กู มึงพากูมาตากฝน
บรรยากาศบ่บัดนี้
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ของจริงเลยแหละบรรยากาศ
เปียกหมดแล้วครับ
เออฉันฟินเลยฟินเลย
นั่นแหละ
พอกูจะเกิน
อุ้ยได้ถามว่าโอ้ย
จะนับจะนับ โอเคครับ
มาอยู่เรื่องมัน
บรรยากาศฝนตกนะครับด้วยตอนนี้
เออไปถึงแค่แน่เนาะมันเป็นอย่างว่าหาไม่ขาดเอง
อยู่จังหวัดนครนายก เขื่อนขุนด่านปราการชลแม่นบ่พี่หมี ขุนด่านปราการชลตอนนี้ฝนตกหนักพอสมควรครับ
โอ้อะไรถ่ายรูปเลยวะ
บ่ได้ถ่ายรูปว่าสิถ่ายรูปบ่ยังครับ
ถ่ายสูงๆทีนี้บรรยากาศเนาะ
เนาะแมน
คนคนจะไปยื่นตากฝนมาได้เขาได้ใช้ไง
เลยเก็บคลิปภาพวิดีโอเอามาฝากครับเก็บภาพคลิปวิดีโอมาฝากได้แค่นี้แล้วครับว่าจะลงถ่ายไม่ได้ถ่ายเลยฝนตกนะครับ
หายไปชมยังอยู่
อะไรอันนี้ต้องยูทูบ
โอเคครับขากลับนะครับขากลับเปียกหมอนยอดครับเปียกหมอนยอด
ฝน
หน้ามันยืนไทย ขึ้นเวทีได้
ขากลับเปียกหมดเลย ตอนนี้ฝนบรรยากาศฝนตกนะครับ ดูดูเขื่อน อยู่บนสันเขื่อนครับ สันเขื่อนขุนด่านครับ ขุนด่านปราการชลครับ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ อันนี้ทริปทริปที่สองนะครับ เรามานี่นะครับทริปแรกอยู่วังตะไคร้นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สูงมากครับ สูงมาก เราเดินกลับรถไปแล้ว ตามครับ บรรยากาศรอบๆนะ บรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก ฝนปรอยๆนะครับ เปียกนิดๆเปียกนิดๆนะครับ ติดตามครับ นะครับ ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่องเสือร้ายลาซานไว้ด้วยสักช่องนะครับผม คลิปนี้เที่ยวอย่างเดียวครับคลิปนี้เที่ยวอย่างเดียวนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับไปแล้ว